มันจะมีอยู่งานหนึ่งเว้ย ในวิชาเจรจาต่อรอง อาจารย์ให้ทำเป็นสไลด์โดยคิดโจทย์ขึ้นเอง หรือจะเอาโจทย์จากที่เราไปทัศนศึกษาก็ได้ ซึ่งกลุ่มผมเลือกที่เอาโจทย์จากที่ไปทัศนศึกษาเนื่องจากไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โดยอาจารย์มีคำสั่งว่าให้ไปหาว่า NAS และ BATNA ของเรื่องนั้นมันคืออะไร ซึ่ง <laughs> กูก็ไม่รู้ว่ามันคือเหี้ยอะไรเหมือนกัน ซึ่งวันไปทัศนศึกษาอาจารย์บอกว่าจะให้นักศึกษาไปรับชมวิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทโดยมีข้อมูลอะไรก็พยายามเก็บไว้ให้ได้มากที่สุด แต่มึงเชื่อปะ <laughs> วันจริงอ่ะแม่ง ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลย ให้พวกเราไปนั่งฟังบรรยายแทนการ ไปดูเขาเจรจาไกล่เกลี่ยกันจริงๆอ่ะ แต่ระหว่างการฟังบรรยายเขาก็มีแบบให้จับกลุ่มกันประมาณ10คนเพื่อเอาไปดูในห้องเจรจา แต่พอเข้าไปยังห้องเจรจาใช่ปะไม่ถึง1นาทีก็ต้องออกมาแล้วอ่ะ แล้วเราจะเอางานที่ไหนมาทำสไลด์วะ1อาทิตย์ผ่านไปก่อนถึงวันกำหนดส่งงานนั้น ผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับงานชิ้นนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว ผมก็เลยเขียนพร้อมลงไปใน Chat gpt เพื่อให้มันช่วยงานทั้งหมด โดยเทคนิคการเขียนพร้อมของผมก็คือการเล่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานชิ้นนั้น คืออธิบายให้มันฟังตั้งแต่ต้น เพื่อให้มันเข้าใจบริบทปัญหาที่เราเจออยู่ในขณะนั้น พร้อมคำสั่งว่าช่วยทำแบบสำเร็จรูปพร้อมส่ง <laughs> เมื่อถึงวันกำหนดส่งก่อนจะออกไปนำเสนออาจารย์ อาจารย์ถามว่างานนี้ใครใช้ Chat gpt ในการทำงานให้ยกมือขึ้นหน่อยครับ แล้วใครมันจะไปยกมือล่ะครับ <laughs> แล้วอาจารย์ก็บอกอีกว่าอาจารย์ได้ใช้ Chat gpt ใน การลองทำงานชิ้นนั้นแล้ว อาจารย์บอกว่ามันไม่สามารถทำได้ เพราะชิ้นงานมันต้องใช้ความรู้สึกของมนุษย์เพื่อเป็นเหตุผลประกอบ ผมกับเพื่อนที่ได้ยินแบบนั้น แล้วก็แย่เลย ใจเริ่มไม่ดี เพราะว่าให้ Chat gpt ช่วยเกือบทั้งหมดอะ และแล้วเพื่อนกลุ่มแรกก็ได้ออกไปนำเสนอ ซึ่งเนื้อหาของเขาดีมากเนื่องจากในกลุ่มนั้นมีเด็กเกียรตินิยมอยู่ด้วย ก็เลยไม่แปลกที่งานจะออกมาดีขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังไปได้ดีจนถึงเวลาที่อาจารย์มาประเมิน ไม่ผ่าน เสียงอาจารย์ดังขึ้น แล้วอาจารย์ก็ติไปหลายจุดบอกให้กลับไปแก้มาใหม่ ทั้งหมดมี 20 กว่ากลุ่ม ซึ่ง นำเสนอมาแล้วกว่า 8 กลุ่ม กลุ่มผ่านแค่กลุ่ม 6 กลุ่มเดียวอ่ะคิดดู ผมกับเพื่อนนี่เหวอเลยฮะ รู้อยู่แก่ใจยังไงก็ไม่ผ่านแน่ๆ เรานั่งทำใจกันสักพัก ออกช้าออกเร็วยังไงก็ต้องออกอยู่ดี เอาวะ ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่ละ นำเสนอให้มันจบๆไป เพราะยังไงก็ไม่ผ่านเลยสักกลุ่ม หลังจากนั้นพวกเราทั้งหมดซึ่งได้ออกไปนำเสนอกันอย่างเต็มที่ที่สุด แต่เมื่อถึงคิวอาจารย์ประเมิน อาจารย์บอกว่าตอนแรกอาจารย์ยืนขึ้นสีหน้าเข้มเลย แล้วอาจารย์ก็พูดว่า กลุ่มนั้นไม่ต้องมาส่งอาจารย์แล้ว ก็คือแกจะบอกว่ากลุ่มนั้นไม่ต้องแก้มาส่งอาจารย์แล้ว เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่หนึ่งกลุ่มที่เนื้อหายังไม่ครบ แล้วอาจารย์ให้กลับไปแก้ แต่อาจารย์บอกว่ากลุ่มนั้นไม่ต้องแก้มาส่งอาจารย์แล้ว เพราะว่าคำตอบทั้งหมดได้ปรากฏอยู่ในสไลด์ของกลุ่มนี้เรียบร้อยแล้ว ผมนี่ ฮะ ไอ้เหี้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ แม่งรอดตัวไปอย่างหวุดหวิดอะแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ตามน้ำไปจนแบบกลุ่มต่อไปมานำเสนอ พร้อมกับคำถามที่ว่าไหนอาจารย์บอกว่า Chat GPT ไม่สามารถช่วยได้ไง <laughs> แต่วันนั้นคือโชคดีมากที่รอดมาได้ เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ